ประเด็นแรกเลยคือผมเนี่ยเริ่มจากความรู้หุ้นเนี่ยศูนย์เลย ไม่เคยเทรดมาก่อน ด้วยอาชีพด้วยครับพอดีผมต้องผ่าตัดทุกวัน วิธีการเทรดของอาจารย์เนี่ยทำให้เอ่อการเทรดง่ายขึ้นเอ่อสามารถตั้งเทรดได้ล่วงหน้า ตั้ง stop loss ได้ ตั้ง take profit ได้ สิ่งที่อาจารย์สอนนะครับทฤษฎีต่างๆเนี่ยใช้ได้จริง คือผมเนี่ยเคยกังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งอาจารย์ไม่ส่งโพยให้ หรืออาจารย์ไม่บอกว่าต้องซื้อหุ้นตัวไหนอะไรเงี้ยครับ ผมจะทำยังไง แต่ว่าหลังจากที่เรียนกับอาจารย์แล้วสองคอร์สก็ณปัจจุบันเนี่ยผมสแกนหุ้นเองครับแล้วก็เทรดเอง ต้องสารภาพอาจารย์ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมลองผมก็ลองสแกนเองแล้วเทรดเองตามตามที่อาจารย์สอนทุกอย่างครับถ้า W อ่า follow buy เบรกห้าแท่งได้กำไรรวมๆมาประมาณอาจจะไม่เยอะมากครับ แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่สำหรับผมก็ค่อนข้างภาคภูมิใจ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทอมมี่ และก็อาจารย์บัณฑิตมากครับ ก็ผมก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้เรียนกับอาจารย์ สิ่งที่ประทับใจมากสุดเลยคือการเทรด ทีเฟกหวยล็อกของอาจารย์ครับ มันใช้ได้ผลจริงครับ ก็ได้กำไรบ่อยมาก